Mazda Genuine Parts อะไหล่แท้มาตรฐาน Mazda ออกแบบให้เหมาะสมกับเทคโนโลยีของรถ Mazda แต่ละรุ่น จัดส่งรวดเร็ว พร้อมการรับประกันคุณภาพอะไหล่แท้นานสูงสุด 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร มั่นใจด้วยอะไหล่แท้มาตรฐาน Mazda ที่ศูนย์บริการ Mazda ทั่วประเทศ Mazda Genuine Parts หนึ่งในบริการจาก Mazda Active Service